ครับ คือเมื่อวานนี้ช่วงกลางดึกนะครับทางสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็ได้ลุกขึ้นอภิปรายเรื่องของนโยบายดิจิทัลแล้วก็ได้มีภาพคณะรัฐมนตรีบางท่านนะครับซึ่งถูก ไม่ให้นำขึ้นฉายในการอภิปรายซึ่งก็ตรวจสอบแล้วเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ภาพประกอบการอภิปรายในช่วงของหน้าปกและหน้าสุดท้ายซึ่งความจริงแล้วเนี่ยโดยธรรมเนียมการปฏิบัติของการอภิปรายต่างๆเนี่ย เนื้อหาหรือว่าภาพประกอบที่ไม่ใช่สาระสำคัญหรือว่าเป็นภาพที่ใช้ในการนำเสนอเนี่ยถ้าเกิดไม่มีความเสียหายหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอเนี่ยก็จะสามารถนำนำขึ้นเผยแพร่ได้ในห้องประชุมใหญ่นะครับแต่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อคืนวานนี้นะครับโดยท่านประธานพรเพชรไม่อนุญาตเนื่องจากเห็นว่าภาพคณะรัฐมนตรีของฝ่ายรัฐบาลนั้นเป็นภาพที่ดูดีสามารถนำขึ้นได้ ภาพที่อยู่ใน สไลด์ของฝ่ายค้านซึ่งเป็นภาพรัฐมนตรีเหมือนกันกับเป็นภาพที่บอกว่าดูไม่ดีเลยไม่อนุญาตและเช้าวันนี้ครับใน ช่วงเช้าก่อนที่สสเซียจำปาทองซึ่งเป็นสสปีกแรงงานสสบัญชีรายชื่อของเราซึ่งกำลังอภิปรายอยู่ในขณะนี้ ได้ถูกเจ้าหน้าที่ บอกว่าประธานไม่อนุญาตเป็น ให้นำขึ้นสองภาพด้วยกันนั่นก็คือภาพที่มีการทานข้าวระหว่างนายกรัฐมนตรีและ กลุ่มทุนต่างๆที่มาร่วมแสดงความยินดีซึ่งก็ยังไม่ทราบเนื้อหาว่าทางคุณเซียนั้นเนี่ยจะอภิปรายไปในทิศทางใดหรือเป็นเพียงแค่การหยิบยกขึ้นมาในเรื่องของอาการขึ้นค่าแรงในเรื่องของแรงงานก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางประธานยังไม่ทราบเลยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรและภาพก็เป็นภาพที่ทางท่านนายกเองเป็นคนโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดความเสียหายใดๆเลยนะครับก็มีการกีดกันไม่ให้นำภาพต่างๆขึ้นในช่วงเช้าวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เจรจากันแก้ไขกันไปเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายเพื่อให้เป็นทางออกของทั้งสองฝ่ายก็ได้นำขึ้นเสนอในการอภิปรายของคุณเสียแต่ตลอดทั้งวันนี้ครับบรรยากาศการอภิปรายของฝากฝ่ายค้าน เรามีกลไกเดียวเรามีอำนาจเดียวในการตรวจสอบถ่วงดุลในการซักถามนโยบายของฝ่ายรัฐบาลมีเพียงช่องทางเดียวที่เราทำได้คือเราต้องตั้งคำถามแทนพี่น้องประชาชนในท่วงทำนองการตั้งคำถามของเราก็ต้องมีภาพประกอบหลายๆภาพซึ่งอาจจะสร้างความไม่สบายใจได้ของรัฐบาลแต่หากเป็นรัฐบาลที่ประชาธิปไตยเต็มใบคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าภาพต่างๆนั้นจะสร้างความเสื่อมเสียของคุณอย่างไรคุณตั้งคำตอบให้ได้ดีกว่าว่า คำตอบที่พี่น้องประชาชนต้องการเช่นค่าแรงที่หาเสียงกันไว้มีหรือไม่การปฏิรูปกองทัพการยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่หาเสียงกันไว้มีหรือไม่ปฏิรูประบบราชการที่หาเสียงเอาไว้มีหรือไม่คุณเตรียมคำตอบดีกว่ามากีดกั้นการนำเสนอของภาคฝ่ายค้านนะครับของพรรคฝ่ายค้านนะครับอันนี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและวันนี้เหลือระยะเวลาอีกหนึ่งวันอยากให้การทำงานร่วมกันของก้าวแรกระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลได้เป็นไปได้ดีก็อยากจะ ขอเรียกร้องไปยังทางท่านประธานรัฐสภาทั้งสองท่านนะครับช่วย สนับสนุนการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านบ้างนะครับภาพต่างๆปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับไม่ต้องออกโรงปกป้องแทนขนาดนี้
ประเมินการอภิปรายแล้วก็การตอบข้อซักถามของรัฐบาลเมื่อวานนี้ครับ ให้คะแนนหรือว่าประเมินอย่างไรแล้วก็วันนี้อยากจะบอกอะไรกับทางรัฐบาลในการ
เมื่อวานนี้ช่วงกลางดึกในส่วนของนโยบายหนึ่งที่พี่น้องประชาชนสนใจเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย เมื่อคืนนี้กลางดึกท่านรัฐมนตรี สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจได้ลุกขึ้นอภิปรายและบอกว่าจะมีการดำเนินการอย่างแน่นอนในส่วนของโครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายแต่ในท่วงทำนองของคำตอบนั้น มีความเคลือบแคลงสงสัยในส่วนของประเด็นที่บอกว่าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างแน่นอนในส่วนของค่ารถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนั่นหมายความว่าโครงการนี้จะไม่ถ้วนหน้าใช่หรือไม่ ท่านรัฐมนตรียังไม่ตอบอย่างชัดเจนอาจจะทำได้แค่ครึ่งๆกลางๆหรือไม่คือให้ ยี่สิบ บาทตลอดสายเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนไอ้อย่างนี้เนี่ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ตอนก่อนเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบคำถามหลายๆหลายๆคำถามที่เราพรรคฝ่ายค้านถามไปนะครับคำตอบยังไม่ชัดเจนคำตอบยังมีความเคลือบแคลงสงสัยการลดค่าพลังงานเมื่อวานนี้นะครับในรูปเล่มของนโยบายได้เขียนไว้ว่าจะลดค่าพลังงานให้เหมาะสม แต่ก่อนหน้านี้ช่วงหาเสียงบอกว่าจะลดค่าพลังงานทันทีวันนี้เริ่มต้นอย่างไรรัฐบาลไม่ได้พูดในที่แถลงนโยบายแล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ครับและพี่น้องประชาชนจะลดค่าไฟเมื่อไหร่ครับแล้วคำว่าทำทันทีนี้ต้องใช้เวลากี่ปีครับ
การทำงานของฝ่ายค้านได้มีการพูดคุยหรือแบ่งประเด็นกันไหมครับ เพราะว่ามีพรรคร่วม ฝ่ายค้านบางพรรคก็หยิบยกเรื่องเก่าอย่างอย่างเรื่องจำนำข้าวขึ้นมาพูดอีกครั้งนะครับ
คือในการลงรายละเอียดอาจจะไม่มีนะครับเนื่องเนื่องจากว่าเราก็แบ่งในการจัดสรรเวลากันออกไปนะครับ ว่าพรรคใดได้กี่ได้กี่นาทีอย่างพรรคก้าวไกลเราได้เจ็ดร้อยยี่สิบนาทีแล้วก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์ส่วนในเรื่องของเนื้อหารายละเอียดก็แต่ละพรรคก็จะบริหารจัดการกันเองนะครับว่าใครมีจุดเด่นใครมีเรื่องที่สนใจที่แตกต่างกันออกไปก็สามารถนำไปหยิบยกนำไปเสนอได้นะครับแต่ในส่วนของพรรคก้าวไกลเองของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของเนื้อหาสาระของนโยบายเป็นหลักนะครับไม่ ในช่วงเวลาของการแถลงนโยบายจะไม่พูดไปถึงประเด็นอื่นๆนะครับ
วันนี้ก้าวไกลยังมีคนที่เหลือๆที่คนยังอยากชมอะครับอย่างเช่นคุณวิโรจน์หรือว่าคุณรังสิมันต์อะไรเงี้ยจะมีการอภิปรายในหัวข้ออะไรบ้างแล้วก็อยากให้คนได้ติดตามตอน
ครับ ก็เดี๋ยวในช่วงวันนี้นะครับช่วง ค่ำๆนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็จะมาอภิปรายสรุปของเมื่อวานนี้และวันนี้ทั้งหมดนะครับว่าประเด็นไหนที่รัฐมนตรียังตอบไม่เคลียร์และยังเป็นข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนก็จะ นำมาหยิบยกและก็อภิปรายในภาพรวมส่วนคุณรังสิมันต์โรมก็จะต้องมาในช่วงหัวค่ำนะครับแล้วก็คุณไอติมคุณผลิตนะครับก็มาในในส่วนของเรื่องของนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญการกระจายอำนาจคุณรังสิมันต์ก็เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งณขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้อนแรงนะครับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในทุกๆวงการนะครับซึ่งก็เดี๋ยวรอรับชมนะครับอของพรรคฝ่ายค้านแต่ก่อนที่จะไปถึงการรับชมก็ต้องขอวิงวอนทางสภานะครับในช่วงของการอำนวยความสะดวกเรื่องของรูปภาพอะไรต่างๆเพราะยิ่งค่ำยิ่งมืดยิ่งร้อนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีกระบวนการในการปิดกั้นแบบนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนจะตั้งคำถามได้ถึงการไม่สง่างามตั้งแต่วันแรกนะครับ
ตอนนี้ยังคาดหวังให้นายกหรือรัฐมนตรีชี้แจงอะไรเป็นพิเศษไหมครับในวันนี้
เรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องการและ เรียกว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งมานั่นก็คือเรื่องของนโยบายแต่วันนี้หลังจากการชนะการเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนโยบายที่นำเสนอในวันแรกหรือนำเสนอในที่ประชุมรัฐสภานั้นเนี่ยกลับไม่ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนนโยบายหลายๆอย่างมีการ เรียกว่าไม่ตรงกับที่ได้หาเสียงกันไว้แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่สองวันนี้อยากให้ปรับแก้แล้วก็อย่างน้อยๆถ้าเกิดในรูปเล่มมันไม่เคลียร์เอาโบชัวแผ่นพับช่วงหาเสียงมาเปิดก็ได้ครับวันนี้ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ